สวัสดีครับท่านผู้ชมไปกันต่อกับเซียนหลิม เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับเซียนหลิมไปกันต่อเนาะท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้จะนำเสนอ สูตรหลักร้อย แม่นๆได้ท่านผู้ชม สี่ตัว สี่ตัวแม่นๆนำไปเจียบไปจับได้เลย ได้สองตัว จับใส่ไปเลยท่านผู้ชม เพิ่มน้ำหนักเพิ่มราคาเข้าไป เพิ่ม ตัวคูณที่สูงขึ้น แล้วก็รูปหนวดได้เลย เอา ไปกันต่อไปกันต่อ เริ่มจาก ต้นปีก็แล้วกันเด้อท่านผู้ชม เอาตามสูตรตามสูตร เห็นบ่เห็นบ่ ตามสูตร ที่ขีดไว้ สิบ กับหน่วยล่าง บวกสองหรือคูณสองแล้ว ก็จะได้ แปดสองสิบหกข้อหนึ่งเนาะ แปดแปดสองสิบหกได้หก บวกกับ เก้าสองสิบแปดบวกแปด บวกกับ หลักหน่วย ก็คือศูนย์หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง กับสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สอง ก็คือสี่ และบวกหน่วย สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือ สอง บวกสอง และบวกหกคงที่เด้อท่านผู้ชม เอามาดูกัน หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก เดินหน้าไปอีก สามครั้ง เจ็ด แปด เก้า มาดูผลที่ออกเนาะงวดถัดมางวดถัดมา สามตัวบนเก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เก้า ก็มาเข้าวินอยู่ที่เก้าเด้อท่านผู้ชม เก้า ไปกันต่อไปกันต่องวดถัดมางวดถัดมา ชุดนี้ ครั้งที่สอง หกสองสิบสองก็ได้สอง บวกกับหนึ่งคูณสอง หนึ่งบวกกันสองครั้งก็ได้สอง หนึ่งคูณสองก็คือสองนั่นเอง บวกด้วยเก้า บวกด้วยสาม บวกด้วยหก บวกด้วยหกคงที่ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกกับเก้าเป็นสิบสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสาม หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกหกเป็นแปด เดินหน้าไปอีกสามครั้ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ผลที่ออก ผลที่ออกในงวดถัดมาเด้อท่านผู้ชม หวยที่ออก ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสาม มาดูหลักร้อยเด้อท่านผู้ชม ก็เข้าวินอยู่ที่ศูนย์เนาะนี่ เอางวดถัดมางวดถัดมางวดถัดมา ศูนย์บวกกันสองครั้งก็ได้ศูนย์ เก้าสองก็สิบแปด สิบแปดท่านสิบแปดไม่ใช่เก้า บวกกับสาม และบวกกับห้า บวกกับหนึ่ง แล้วก็บวกหกคงที่ แปดบวกสามเป็นสิบหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวก หกเป็นสิบสามได้สาม สี่ ห้า หก มาดูงวดถัดมางวดถัดมา หวยที่ออกคือ สามเก้าห้า ก็เข้าวินอยู่ที่สาม ไปกันต่อไปกันต่อท่านผู้ชม งวดถัดมา สี่สองเป็นแปด สาม สามสองเป็นหก บวกด้วยหก บวกด้วยสาม บวกด้วยเจ็ด เจ็ด แล้วก็บวกหกคงที่ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่บวกหกเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็น ศูนย์ ศูนย์บวกหกเป็นหก เจ็ด แปด เก้า มาดูผลที่ได้ผลที่ได้เนาะท่านผู้ชม หวยออกหกศูนย์สาม ก็เข้าวินอยู่ที่หกเนาะ เนี่ย หลักร้อยเลยหลักร้อยหลักร้อยอ่ะไปกันต่อไปกันต่อไม่รอช้า เจ็ดสองสิบสี่ เก้าสองสิบแปด บวกห้า บวกศูนย์ บวกสอง บวกหกคงที่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวก สองเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า หก เจ็ด แปด มาดูผลที่ออกเด้อท่านผู้ชม ผลที่ออกคือหกสองหก ก็เข้าวินอยู่ที่หก เอางวดถัดมางวดถัดมา เจ็ดสองสิบสี่ แปดสองสิบหก บวกหนึ่ง บวกศูนย์ บวกสี่ แล้วก็บวกหก สี่บวกหกเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบหนึ่งได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ผลที่ได้ก็คือ สี่แปดหนึ่ง ก็เข้าวินอยู่ที่สี่เด้อท่านผู้ชม ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อไม่รอช้า เก้าสองสิบแปด ศูนย์บวก กันสองครั้งก็ได้ศูนย์ บวกสอง บวกศูนย์ บวกเก้า แล้วก็บวกหก เท่ากับ แปดบวก สองเป็นศูนย์ ศูนย์ไม่บวกด้วยท่านผู้ชมเอาไหมแปดบวกสองเป็นสิบ ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าได้ห้า หก เจ็ด แปด มาดูผลที่ออกเด้อท่านผู้ชม ได้ห้าเก้าแปดงวดปัจจุบัน ห้า เก้าแปด เข้าวินอยู่ที่ห้า หลักร้อย เดินดีไม่ยังไม่มีสะดุด เอางวดปัจจุบันก็ยังเข้าอยู่ แล้วมาดูงวดสุดท้ายสุดท้ายงวดปัจจุบันเด้อ งวดที่ผ่านมานี่เองเนาะ เจ็ดสองสิบสี่ เอาขึ้นไปอีกหน่อยขออภัยท่านผู้ชม ขออภัยมองไม่ถนัด เก้าสองสิบแปด บวกเก้า บวกสอง บวกสี่ บวกหกคงที่เท่ากับ สี่บวกแปดเป็นสิบสองได้สองบวกเก้าเป็นสิบหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ ขออภัยเลยนะเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม ขออภัยขออภัยล่วงอีกแล้วเซียนหลิม เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามเนาะ เอาใหม่ลองใหม่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สองบวกเก้าเป็นสิบหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามโอเค สี่ ห้า หกเอา ได้สี่ห้าหก งวดนี้ หลักร้อย สามสี่ห้าหก เอา ผู้ชม มาดูกัน หลักร้อย เดี๋ยว เซียนหลิมเขียนใส่หน่อยหลักร้อย สามสี่ห้าหก จะมาตัวไหนท่านผู้ชม ถ้าจะ นี่หลักสิบ นี่หลักร้อย ขีดไว้หน่อย อ้าว ขออภัยได้หลาย สะดุดสะดุด นี่หลักร้อย นี่หลักสิบ นี่ชุดของหลักหน่วยเด้อท่านผู้ชม ใครชอบตัวไหนก็นำไปจับเอา ชุดหลักร้อย ถ้าไม่ถ้าไม่ชอบชุดหลักสิบหลักหน่วยนี้นี้ นำไปเทียบของท่านได้เลย ใส่เข้าไปเพิ่มน้ำหนัก รับรอง สุดยอด เวลาเยอะแล้วเซียนหลิมว่าที่จับให้อยู่ เอ้า เวลาเยอะแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเขาไปเทียบไปจับไปปรับไปดูเอา ผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ